สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับมาถึงคอนเทนต์ที่ทุกคนเนี่ย request เข้ามาเยอะนะครับนั่นก็คือ พี่ต้นครับนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราควรที่จะหายใจนะครับอย่างไรนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์สาระนิดหนึ่งนะครับก็สำหรับใครหลายคนนะครับที่เข้ามา work out นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยเรามักที่จะชอบกลั้นหายใจนะครับเวลาที่เราเล่นท่าต่างๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับเวลาที่เราเล่นท่ากล้ามหน้าท้องนะครับหรือว่าเวลาที่เราเกร็งท้องนะครับเรามักที่จะชอบกลั้นหายใจเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเรายังเกร็งนะครับพวก oblique หรือว่ากล้ามหน้าท้องเนี่ยอยู่นะครับซึ่งการทำแบบนั้นนะครับเป็นวิธีที่ผิดมากๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าส่งผลไม่ดีต่อร่างกายมหาศาลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อคนเรานะเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราต้องใช้นะครับออกซิเจนนะครับในการใช้มาเป็นพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราเดินนะครับหรือว่าวิ่งเนี่ยในชีวิตประจำวันสังเกตนะครับเราก็จะหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่อันนี้ต้องไม่ได้หมายถึงว่าใครที่มาออกกำลังกายแล้วจะกลั้นหายใจตลอดเวลาเลยนะแต่ให้สังเกตดูนะครับว่าเวลาที่เราทำในหนึ่ง rep นะครับหรือว่าหนึ่งครั้งเนี่ยเรากลั้นหายใจตลอด rep หรือเปล่านะครับแล้วก็ค่อยหายใจนะครับตอนที่ทำเสร็จหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นวิธีที่ผิดนะครับก็ลองสังเกตตัวเองนะครับซึ่งการทำแบบนี้บ่อยๆนะอาจส่งผลให้เราเนี่ยท้องนะครับเป็นตะคริวได้นะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าทำไมออกกำลังกายและท้องเป็นตะคริวนะครับอันนี้การกั้นหายใจเป็นส่วนหนึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เออเราเป็นตะคริวนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราหน้ามืดได้นะครับในที่สุดนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อเราเล่นท่าสร้างกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าเช่นมาเล่น bodyweight นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างเช่นการเล่นท่า plank นั่นเองนะครับซึ่งท่า plank นะครับใครหลายคนนะครับที่เล่นเนี่ยชอบที่จะกลั้นหายใจนะครับในบางจังหวะนั่นเองนะครับแต่อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราเนี่ยจะรู้สึกว่าตอนที่เรากลั้นหายใจเนี่ยท้องของเราเนี่ยมันจะเกร็งได้เต็มที่ถูกไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราฝึกนะครับการทำ plank และหายใจไปด้วยนะครับตลอดเวลาของการทำท่า plank เนี่ยจะทำให้ท้องด้านข้างนะครับหรือว่าท้องด้านหน้าเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังส่งผลให้การทำท่า plank ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับและก็ยังทำท่า plank ได้นานยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าเราฝึกการหายใจนั่นเองนะครับครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเกร็งหน้าท้องนะครับแล้วก็หายใจไปด้วยนะครับจะได้เอาไปใช้เวลาที่เราเล่นกล้ามหน้าท้องนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับท้องของต้นนะครับสังเกตนะครับ นะครับเวลาที่ เขามันมีการ activate นะครับ core muscle ก็คือเกร็งท้องกับไม่เกร็งนะครับอันนี้คือไม่เกร็ง อันนี้คือไม่เกร็งนะครับ อันนี้คือเกร็ง อันนี้คือเกร็งหน้าท้องนะครับซึ่ง โดยธรรมชาติมนุษย์แล้วเนี่ยหรือว่าใครที่เข้ามาออกกำลังกายใหม่ๆเวลาที่เราเกร็งหน้าท้องมันเหมือนกับการที่เรากด เหมือนหายใจเข้าเขม่วท้องแล้วกดเข้าไปและทำให้เราเนี่ยเหมือนต้องกั้นหายใจมากกว่าปกติเพื่อให้ท้องของเราอย่าเกร็งอยู่ใช่ไหมครับแต่ตอนที่เราออกกำลังกายนะครับเราควรที่จะหายใจไปด้วยนะครับโดยวิธีฝึกนะครับให้เราเวลาหายใจพยายามอย่าหายใจที่อกนะครับอย่า อย่าให้อกเราพองนะพยายามให้มันลงไปที่ท้องด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เกร็งท้องนะครับเช่นเราเกร็งท้องไว้นะครับ แล้วก็หายใจ แบบนี้นะครับ ใครที่เข้ามาออกกำลังกายใหม่ๆนะครับก็ฝึกแบบนี้นะครับในช่วงแรกๆนะครับแต่อย่าหายใจแบบปล่อยลำตัวนะครับหายใจแบบปล่อยลำตัวคือแบบนี้นะครับ พยายามนะครับอย่าลืมนะพยายาม เกร็งท้องนะครับเกร็งท้องก่อนนะครับเวลาที่เล่นนะครับเกร็งท้องนะครับแล้วก็ เกร็งท้องไปด้วยแล้วก็หายใจ เข้ากระบังลมไปด้วย แบบนี้นะครับก็ตอนแรกๆนะครับก็พยายามฝึกแบบนี้นะครับยืนอยู่เฉยๆแล้วฝึกนะครับจากนั้นก็ในตอนที่เราทำท่าเอ็กซ์ไซส์ต่างๆเนี่ยเราค่อยๆนะครับพยายาม keep breathing นะครับก็คือหายใจเข้าออกตลอดเวลาที่ทำท่าต่างๆนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าการหายใจนะครับส่งผลอย่างไรนะครับเวลาที่เราเล่นพวกท่า pull up นะครับหรือว่า push up นั่นเองนะครับเริ่มที่ท่า pull up ก่อนนะครับว่าการเล่นดึงข้อเนี่ยควรที่จะหายใจอย่างไรนั่นเองนะครับก็เวลาที่เรานะครับไปดึงข้อนะครับก็ขึ้นเตรียมในท่า hanging position นะครับจากนั้นนะครับเวลาที่เราดึงตัวของเราขึ้นไปนะครับพยายาม สูดนะครับหายใจเข้าทางจมูกนะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยมันรับออกซิเจนนะครับไปถึงตำแหน่งสูงสุดของบาร์นะครับแล้วก็เป่าออกนะครับตอนที่เราปล่อยตัว negative ลงมานะครับจนถึงระดับ hanging position นั่นเองนะครับแล้วก็ทำสลับกันแบบนี้นะครับขึ้นไปนะครับเป่าออกข้างบนนะครับแล้วก็ ลงมานะครับก็เป่าออกจนถึงตำแหน่ง hanging position นะครับซึ่งการที่เราหายใจเข้าตอนที่เราทำ rep หรือว่าการดึงตัวของเราขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้เรา control ร่างกายได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ย pull up ได้ดียิ่งขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับพอมาเป็นท่า push up นะครับหรือว่าท่าดันพื้นนะครับให้เราเนี่ยหายใจเข้านะครับตอนที่ตัวของเราเนี่ยใกล้ถึงพื้นนั่นเองนะครับซึ่งตอนที่ตัวใกล้ถึงพื้นเนี่ยเราจะต้องออกแรงเยอะมากๆนะครับเยอะมากนะเขาเรียกว่าเยอะที่สุดในบรรดา movement ของ push up นั่นเองนะเป็นตำแหน่งที่หนักที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนที่เราดันตัวขึ้นมาเนี่ยเราก็ค่อยผ่อนนะครับหายใจออกทางปากจนถึงตำแหน่งสูงสุดหรือว่า full plank นั่นเองนะครับแล้วก็ทำวนไปแบบนี้เลยนะครับตอนลงนะครับหายใจเข้านะครับแล้วก็ตอนดันนะครับหายใจ ออกนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยดันพื้นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเราเนี่ยได้รับออกซิเจนอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายเป็นจำนวน rep หรือว่าการยกอะไรต่างๆเนี่ยให้จำง่ายๆนะครับก็คือหายใจเข้านะครับตอนที่เราออกแรงนะครับแล้วก็หายใจออกตอนที่เราผ่อนแรงนั่นเองนะครับจำไว้เป็น step แบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ HIIT workout นะครับหรือว่าการคาร์ดิโอแบบ high intensity นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของช่องต้นเลยนะครับว่าเราควรที่จะออกกำลังกายแล้วก็หายใจนะครับกับการทำ HIIT อย่างไรนั่นเองนะครับซึ่งการทำ HIIT เนี่ยจริงๆมันเป็นการคาร์ดิโอแบบเข้มข้นนะครับแล้วก็เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็เป็นปกติมากๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเล่น HIIT workout ในช่วงแรกๆเนี่ยเรามักที่จะหายใจนะครับที่นะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเหนื่อยง่ายนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับเวลาที่เราทำ jumping jack นะครับใครที่มาฝึกแรกๆเนี่ยเราพอมันใช้แรงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เราต้องหายใจถี่ขึ้นเนี่ยบางทีเราจะแอบนะครับก็คือหายใจออกทางปากนะครับตลอดเวลานะครับทั้งเข้าและออกนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยรับออกซิเจนเข้าไปเยอะขึ้นนะครับซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับในเลือดเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยส่งออกซิเจนไปสู่เซลล์ต่างๆเนี่ยได้แย่ลงนะครับทำให้เวลาที่เราเล่น HIIT workout เนี่ยเราจะเหนื่อยง่ายมากๆนะครับเหนื่อยกว่าคนที่คุมลมหายใจได้ดีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาเล่น HIIT นะครับ workout เนี่ยพยายามนะหายใจเข้าทางจมูกนะครับให้ลึกนะครับแล้วก็ปล่อยออกทางปากนะครับได้นะครับยังอนุญาตให้ปล่อยออกทางปากได้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นวิธีนะครับที่เราทำ HIIT ได้คล่องขึ้นนะครับแล้วก็เหนื่อยยากขึ้นทำได้นานขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการหายใจนะเวลาออกกำลังกายนะไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเล่น push up pull up นะครับหรือว่าการคาร์ดิโอต่างๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะตอบโจทย์สำหรับใครที่สงสัยนะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราควรที่จะหายใจอย่างไรนั่นเองนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับของ Bodyweight Training หรือว่าสาย Calisthenics นะครับแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับแล้วก็จัดตารางยังไงนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับ TLLK Intermediate Membership นะเพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับคุณจะได้ดู Playlist นะครับลับนะครับที่ต้นทำขึ้นมาสำหรับ Member สมาชิกระดับ Intermediate เท่านั้นนะครับที่จะมี Workout ให้คุณเนี่ยสามารถจัดตารางได้นะครับแล้วก็เปิดทำตามได้นะเพราะว่ามีทั้ง Warm Up นะครับมี Main Session แล้วก็มี Stretching นะครับก็เปิดทำตามยาวเป็นปีๆได้เลยนะคลิปก็จะลงอาทิตย์ละสองคลิปนะครับเหมือนกับช่องหลักนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับก็เดี๋ยวใครอยากให้ต้นเนี่ยทำคลิปอะไรออกมาอีกสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ